สวัสดีนะครับพบกันอีกคลิปนะครับกับ BKK Smart Car Thailand ที่ A โทมันดีฟนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้เป็นตัวเบนซ์ ตัว SLK นะครับตัวนี้เป็นตัว R170 นะครับผมเป็นรุ่นประมาณปี 1997 นะครับผมตัวนี้มาอัปเกรดเป็นตัวระบบ Keyless Go นะครับ Keyless Go คือหมายความว่าเราเดินเข้าไปใกล้รถในตำแหน่งแบบนี้ก็รถก็จะ unlock อัตโนมัติให้นะครับผมโดยที่จะมีไฟกระพริบ สองครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเราเดินห่างจากตัวรถมารถก็จะ ล็อกอัตโนมัติให้นะครับผม สังเกตตรงที่ไฟเลี้ยวนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้งนะครับผมเมื่อเราเดินเข้าไปใกล้รถนะครับรถก็จะ unlock อัตโนมัติให้นะครับผมอันนี้คือระบบ Keyless Go นะครับ ครับผมประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันการใช้งานภายในนะครับว่า มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับผม มาดูฟังก์ชันการใช้งานของตัว Keyless Go นะครับ Keyless Go ก็จะมีรีโมทให้ สองตัวแบบนี้นะครับผมติดตั้งจากทางร้านนะครับตัวรีโมทก็สามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการรีโมทหน้าตาแบบไหนนะครับคันนี้ก็อยากได้รีโมททรงประมาณนี้นะครับเพราะว่าจะได้มีกุญแจเป็นกุญแจพับเด้งมาสำหรับไขสตาร์ทได้ปกติแล้วรถลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นกุญแจไขสตาร์ทนะครับจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับผม เสียบไขสตาร์ท ทีนี้เรามาติดตั้งเป็นระบบ Push Start แทนก็จะได้ระบบ Push Start มาที่เป็น วางไปให้ตำแหน่งนี้นะครับจะเป็นไฟ Welcome Light กรณีถ้าเกิดว่า ตัวรีโมทอยู่ในรถนะครับอันนี้ผมติดตั้งชั่วคราวให้นะครับเพราะว่าตอนนี้ระบบ ตัว cover หน้ากากทั้งหมดลูกค้าเอาไปติดตั้งเป็นตัว Kevlar นะครับไปสั่งหล่ออยู่ก็เลยติดตำแหน่งนี้ชั่วคราวให้ก่อนนะครับผมหลังจากตัว cover ของหน้ากากทั้งหมดที่ลูกค้าไปติดตั้งมาของช่องคอนโซลนี้ก็เดี๋ยวตัวปุ่มก็จะมาแทนที่ในตำแหน่งของตัว กุญแจนะครับผมก็จะเข้ารูปนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มตัว OEM นะครับผม ตำแหน่งก็จะมีไฟกระพริบกรณีถ้าเกิดว่ารถพร้อมใช้งานนะครับรีโมทอยู่ในรถสังเกตว่าตัวรีโมทจะมีไฟกระพริบนะครับกระพริบกรณีถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับก็จะ standby เพื่อให้พร้อมใช้งานนะครับฟังก์ชันการใช้งานก็ง่ายนะครับเหมือนกับ ตัวรถ push start ทั่วๆไปนะครับก็คือ เหยียบเบรกหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็กดปุ่มได้เลย ครับผม รถก็จะสตาร์ทมาแล้วก็ฟังก์ชันทุกอย่างก็พร้อมใช้งานนะครับระบบแอร์เมื่อเราเปิดทิ้งเอาไว้นะครับแอร์ก็ จะหน่วงประมาณ 3-5 วินาทีก็สั่งให้แอร์ทำงานพร้อมกับระบบคอมเพรสเซอร์นะครับผม ฟังก์ชันการใช้งาน เมื่อเราสตาร์ทรถเสร็จแล้วขับรถออกไปนะครับรถก็จะล็อกอัตโนมัติให้นะครับผม จะล็อกให้หนึ่งครั้งหลังจากที่ รถขับออกไปแล้วก็ จะปลดล็อกหลังจากเราดับเครื่องยนต์นะครับหรือว่า เราปลดคลายล็อกให้คนนั่งข้างลงแล้วก็จะล็อกอัตโนมัติอีกครั้งเมื่อมีการขับรถเคลื่อนออกไปนะครับผมมาดูฟังก์ชันการใช้งานต่อไปนะครับผมตัวรีโมทนี้สามารถทำงานเป็นฟังก์ชันล็อกคลายล็อกอิสระได้ขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับนี่ผมจะสั่งล็อกรถนะครับ สั่งล็อกได้สั่ง คลายล็อกได้ก็จะมีปุ่ม3ปุ่มประมาณนี้แล้วครับแล้วก็ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นฟังก์ชันเปิดฝาท้ายนะครับโดยกดค้างไว้ที่ประมาณ3วินาทีนะครับค้างไว้เลยแล้ว ฝาท้ายก็จะเปิดก็สามารถเปิดฝาท้ายขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับผมถ้ากับว่าตัวรีโมทนี้สามารถทำงานอิสระขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่ได้นะครับก็ข้อดีสำหรับ การที่รีโมทสามารถทำงานอิสระได้คือหมายความว่าเราสามารถล็อกรถขณะที่ มีบุคคลที่โดยสารนั่งอยู่ในรถด้วยแล้วเขาเกิดหลับขึ้นมานะครับเราก็ต้องการจะแวะลงเข้าห้องน้ำก็สามารถล็อกประตูจากด้านนอกได้นะครับกลับมาก็คลายล็อกนะครับผมก็ได้ความสะดวกสบายนะสำหรับรถที่ไม่อยากสตาร์ทและสตาร์ทบ่อยๆประเภทรถที่ต้องใช้แก๊สนะครับผมนี่คือ ความสะดวกสบายของตัว Keyless Go นะครับผมระบบ Keyless Go จะมาพร้อมกับระบบฟังก์ชัน สั่งสตาร์ทในระยะไกลนะครับผมเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับการสั่งสตาร์ทในระยะไกลก็คือหมายความว่า เราสามารถกดล็อกค้างเอาไว้เลยประมาณ 3-5 วินาทีรถก็จะสั่งสตาร์ทอัตโนมัติให้นะครับพร้อมกับเปิดแอร์ให้ หน่วงอีก3วินาทีนะครับผมหลังจากที่รถสตาร์ทติดก็ยังล็อกประตูให้อยู่นะครับผม จะเข้ารถได้ก็ต่อเมื่อเจ้าของรถกลับมาแล้วก็มีรีโมทแล้วก็สั่งปลดล็อกจากรีโมทตัวเองนะครับเป็นการระบบ safety ของเขานะครับผม มาดูฟังก์ชันการทำงานของระบบ Push Start นะครับผมระบบ Push Start ก็เหมือนกับระบบของตัว Push Start 0นะครับเหมือนกับรถรุ่นใหม่ๆนะครับก็คือ การถ้าเราไม่เหยียบเบรกนะครับกด1ครั้งนะครับเป็นระบบ ACC นะครับให้ระบบวิทยุในรถทำงานนะครับผมกดครั้งที่2ก็เป็นระบบ on ของระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับสามารถกดขึ้นลงกระจกได้นะครับผมกดครั้งที่3ของเขาก็คือดับนะครับแต่กรณีถ้าเกิดว่าเราอยากสตาร์ทก็เพียงแค่เหยียบเบรก1ครั้งนะครับผมแล้วก็กดปุ่มได้เลย เป็นระบบ one touch นะครับกดแค่ครั้งเดียวนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรากรณีเราขับรถอยู่มือเราไปโดนหรือว่า กรณีปุ่มอยู่ด้านซ้ายนะครับไปแตะโดนมันก็จะไม่ดับนะครับจะดับก็ต่อเมื่อเราตั้งใจดับจริงๆนะครับก็คือการเหยียบเบรก1ครั้งนะครับผมแล้วก็กดดับนะครับ ครับผมสามารถสตาร์ท manual ได้นะครับกรณีรถที่สตาร์ทยากๆนะครับก็คือเหยียบเบรกค้างเอาไว้นะครับผมแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทค้างไว้เลยนะครับผมไม่ต้องปล่อยมือนะครับ ระบบไดจะทำงานยาวลากยาวให้กรณีที่เครื่องยนต์ติดยากนะครับผม นี่คือฟังก์ชันของระบบตัว Push Start นะครับ ครับวันนี้ก็รีวิวสั้นๆประมาณนี้นะครับชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ถ้าต้องการจะติดต่องานก็ผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้ง Line ID เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับสามารถแอดเข้ามาสอบถามในช่วงโปรโมชั่นแต่ละช่วงได้นะครับผมวันนี้ก็ฝากกันไว้กับตัวเจ้า Benz SLK คันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ